ขอโอกาสถามคำถาม
เออ
ง่ายๆแล้วกัน
เออเอาไมค์ใกล้ๆเอาไมค์ใกล้ๆไมค์ใกล้ๆนิด
ครับคำถามง่ายๆครับ
อ่า
อย่างผมเนี่ยจะประเมินว่าพระภิกษุ ทุกองค์
ขอใกล้ๆ
ที่แต่งเครื่องแบบที่ใส่จีวรเนี่ย
อืมอืม อืม
เป็นอย่างน้อยโสดาบันนะแต่นี้เพราะฉะนั้นองค์ไหนที่ทำเดรัจฉาน
อืม
วิชาอยู่
อืม
องค์นั้นก็คัดไปคัดไปคัดไปและที่เหลือเป็นโสดาบันหมดเพราะว่าท่านต้อง
อืม อ่า
ถือศีลอย่างน้อย5ข้อไม่ต้อง150ไม่ต้อง 3,322อย่างน้อยต้องศีล5ข้อนี้ผมหวังว่าต้องได้
อืมอืม อืม
ต้องเริ่มพุทธเริ่มใส่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
ถ้าแค่นั้นไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้โสดาบัน
อืม
ผมถูกหรือเปล่าครับ ผิดไหม
เริ่มใส เริ่มใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหรอ
ครับ
นะ
มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับมีศีล5ข้อถ้าทำแค่นั้นไม่ได้เป็น
อ่า อืม
ก็
ก็ยังแต่โสดาบันไม่ได้
สอบตกใช่ไหมครับถูกหรือเปล่าครับ
อืมอืม อืมอืมนะก็คุณสมบัติโสดาบันยังไม่ได้ไง
ครับ
ใช่ไหม
แต่ว่า
แต่ในมุมอื่นเกิดเข้าได้ก็มีไง
แต่ถ้าทำเดรัจฉานวิชานี่แปลว่าไม่เลื่อมใส
ไม่ผ่าน
ก็ใช่แล้วอีกพวกหนึ่งพวก
ใช่
พระผู้ใหญ่มากๆอย่างเงี้ยที่แต่งตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ย
อืม
ที่ไปแต่งสวนทางกับพระพุทธเจ้าเช่นเอาบาตรไป รดน้ำมนต์
เหมือน
ไปพรมน้ำมนต์
นี่แหละ
ที่นั่นน่ะพวกนี้ก็ตกนรกบกไหม้ไปหมดแล้ว
อืม อืมก็อันนี้เอาไปเทียบเคียงดูได้ ในสัมปันนศีลา เพราะสัมปันนศีลาเนี่ยตรัสไว้ต้อง13พระสูตร12พระสูตรเนี่ยระบุกับภิกขุ แล้วก็1พระสูตรเนี่ยระบุกับตัวท่านเองนะแล้วก็ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง ตัวเนี้ยจะชัดเลย นะ
เพราะฉะนั้นถ้ายัง ไม่เริ่มยังจะไป ทำสวนทางกับท่านเนี่ยไม่มีทางแม้กระทั่งโสดาบัน
อืมก็เพราะ ไม่ศรัทธาไงแต่เราก็ไม่ประเมินใครแต่ตัวท่านน่ะท่านจะรู้ตัวท่านเอง
เขาอาจจะ
ว่าท่านเนี่ยมีคุณสมบัติไม่ครบตามที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้ นะ แต่เราก็ไม่อยากไปประเมินใครนะ
ขอโอกาสนะแต่นี้เราจะพูดในฐานะได้ไหมว่า
อ่ะ ว่าไง
ในฐานะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเงี้ยก็น่าสมควรแต่ไม่ได้ประเมินนะว่า คือความรู้สึกผมก็รู้สึกว่า ก็ผมก็จะบอกกับพรรคพวกว่าเนี่ยวัดนาเนี่ยก็คือพระภิกขุก็ในฐานะที่จะได้ เป็นโสดาบันอย่างเงี้ยเราแต่ไม่ได้พูดว่าแต่ไม่ได้ประเมินอย่างนั้นนะมันจะเหลื่อมนิดระหว่างคำว่าในฐานะกับการประเมิน
ในฐานะอะไรยังไง
ในฐานะที่พระภิกขุวัดนาป่าพงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดนี้แน่นอนพื้นฐานก็ต้องได้โสดาบัน
อันนี้ก็จะมันก็ประเมินแล้วเริ่มไปประเมินน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมประเมินไม่ได้อ่ะนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ที่ยกให้
ขอโอกาสเขา
เดี๋ยวมัน ไปพูด มันจะไปเหมือนกับพวกในครั้งพุทธกาลเนี่ยที่ยกยอกันเองไง คนนี้เป็นอริยคนขั้นนั่นคนนี้เป็นขั้นนี้แล้วได้เอกลาภปัจจัยไป
ป้ายกเลย ยกไปเลยป้า
ใช่ไหม พอมาเยี่ยมพระพุทธเจ้า
ยกค้างไว้เลย
ช่วงนั้นเนี่ยเกิดทุกข์พิกภัยอ่ะผอมกันหมดเลยมีกลุ่มนี้อ้วนอยู่กลุ่มเดียว พระเจ้าบอกเธอทำยังไงล่ะก็บอกว่าชมกันเอง คนนี้ก็ชมนี่แบบเป็นนี่นี่ก็เป็นนี่โอ้โหเอกลาภมาเต็มเลย นะ